สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดา ก็ยังคงอยู่กันที่ทริปเขาใหญ่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยค่ะ สองสาวตอนนี้อยากกินไอติมแล้วว่า แล้วแม่ก็กำลังตามหาร้านไอติมให้สองสาว พอดีเห็นป้ายใหญ่เลยนะคะ ติดอยู่ข้างทาง ว่าไอติมสวนแม่หม่อน เดี๋ยวจะพาสองสาวตามไปดูสิคะว่า ที่ร้านไอติมสวนแม่หม่อนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาเลยค่ะ เรามาถึงกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ไหนมันมีหลายรสมากเลย
แม่
อ่ะไปดูสิลูกป่ะ <laughs>
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นค่ะใจเย็นว้ายเชอมีดูสิ
เอาสักคนละก้อนพอ พวกเธอ
แม่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อามินดาชี้เลย
แม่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 
อ่าอาจะเบาๆลูกเบา
แม่รถคนนี้ไหนสีนั้น
เนี่ยใส่ถ้วยเล็ก
ๆสีไหนคะ
cookie and cream เหรอ
ใช่
อ่าโอเค
อันนู้นสีม่วงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
อ่าโอเคพ่อสั่งให้แล้วค่ะ อุ้ยมีป้ายป้ายเอ่อดรัมเมเยอร์ให้ถือป่ะ <laughs> ป้ายจ้ะป้ายป้ายป้ายโต๊ะเราค่ะป่ะไปนั่งไหนจ้ะไปเลือกซิไปป่ะอ่ะไปดูที่ดูที่เว้ยตัวอะไรอ่ะวินี่นี่จะมีอะไรเอ่ย
อ๋อชูๆด้วยนะหมู
อุ้ย สร้อยคอสร้อยคอนกหวีดดินเผาเป็นรูปนกเห็นไหมคะอ๋อเป็นดินเผาดินเผาเขาระบายสี
ไปไม่อยาก
โอ้ยแม่เป็นดรัมเมเยอร์ให้อ่าไหนอยากนั่งเหรอคะเนี่ยจะมีต้นมันเบอรี่เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยต้นมันเบอรี่ที่เขาไปทำไอติมมาลูก
ไหน
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยต้นมันเบอรี่
ที่บ้านเหรอ
ใช่ที่เราเคยไปกินบ้านปู่อะจำได้ไหมจำได้ไหมที่มันเป็นลูกเล็กๆเหมือนพวงองุ่นนะคะจำได้ใช่ไหมคะ
ได้
เออนั่นแหละเขาเรียกมันเบอรี่เนี่ยอ่ะนั่งกับน้องนั่งด้วยกันเม็ดฝนลงเม็ดลูกไม่เป็นไรอ่าชึบชึบโอ้อ่ะแก่งเบาๆนะคะแก่งเบาๆนะ
ทำไมน้องฉันจะฟังแล้วไม่เสียถือ
เออน้องขาสั้นอยู่จ้า
ต่อไปบนเรื่องการถือ
จับดีๆนะ จ้ะโยเกกโยเกก
แม่พ่อไปยัง
ยังลูกคิวเยอะจ้ะคิวเยอะคิวเยอะจ้ะพอยังไปนั่งรอไอติมยังเดี๋ยวไอติมได้แล้วนะอ่าโอเคอ่ะจอดก่อนโอเคอ่ะไปไปถือป้ายของเราซิป้ายไหนเราไปนั่งข้างในไหมอ่าโต๊ะเล็กโต๊ะเล็กนี่ดีกว่านี่นี่นี่ค่ะเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาลุกมาเร็วมานี่มานี่ตรงนี้แล้ว <laughs>
ลิ้นจี่มันขาวเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีนะ
เป็นจีสอง
อ๋อ
อ๋อค่
คะ
ครับดีมากเลยครับ
ะ
ผลไม้แท้ๆเลย
ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะนี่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 ว้าว
แม่ไม่
อ่าใบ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 หม่อนค่ะ
เออของโพนี่สองอันโพนี่กินไงให้หมดสองอันเนี่ย
แม่แม่เป็นใบ
เดี๋ยวแม่กินช่วย พี่เชอมีกินไอติมอ่าอันนี้รสลิ้นจี่นะคะสีขาวสีธรรมชาติเลยไม่ได้ใส่สีเพิ่มเติมแล้วอันนี้ก็เป็น cookie and cream อร่อยไหมพี่เชอมี
รสอะไรนะ
เมื่อ
cookie and cream
<laughs> เมื่อกี้แม่ชิมลิ้นจี่อร่อยมาก
แม่แม่วันวัน
ของมินดาก็ลิ้นจี่
แม่วันสีมันมันรสชาติแปลก
อ๋อก็อย่างนี้แหละลูกรสชาติลิ้นจี่ก็แบบนี้แหละค่ะอืม นี
ไม่กิน่ก็กินนี่แหละ
cookie and cream ของพี่เชอร์มีอุ้ยคำใหญ่มาก คำใหญ่สุดๆไปเลยโอ้
ให้มันจบจบไป <laughs> คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
นี่ค่ะพ่อสั่งพิเศษมาให้เด็กๆมีทูน่าสลัดทูน่าใช่ไหมพ่อแล้วก็มีผักมีนี่
แค่แต่ทูน่า
ลูกหม่อนหรือว่ามันเบอร์รี่นั่นเองนะตามชื่อสวนเลย
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
นี่ค่ะแล้วก็มีข้าวโพดอุ้ยเดี๋ยวเราต้องลองชิมดูว่ามีมะเขือเทศมะเขือเทศลูกเล็กด้วย มีแอปเปิลอีกต่างหากโอ้โหจานใหญ่มากรับรองว่าเด็กๆอิ่มแน่นอนแล้วก็ประโยชน์เยอะด้วยอ่ามันเบอร์รี่มันเบอร์รี่มินดานั่นแหละนั่นแหละ
อืม
อ่าพี่สาวกินมันเบอร์รี่หน่อยจ้า
เรากินทูน่า อ่ะ ไอ้หมอยกินไงสลัดผักเราเราเราพี่สาวพากิน
อืม เดี๋ยวพี่สาวเขาพากินอร่อยอร่อย
ไม่ไม่
อือหือ
ดีนะเพอพวกเธอฝึกการกินผักมาแล้ว
โอ้โหม้วนเข้าไปลูกม้วนเข้าไปอืมนั่นแหละนั่นแหละเก่งมาก
อีก
นี่รสมันเบอร์รี่ค่ะเป็นผลไม้ของที่นี่เลยที่ปลูก
เราจะเป็นอามบัวช่างให้แล้ว
จ้ะ มินดาเอามะเขือเทศมาตกแต่งให้แม่แล้วเพื่อนๆ
มาชิมก่อน ชิมก่อน
<laughs> ได้ได้ได้
แม่เราขอชิมครั้งหนึ่ง
นี่นี่มินดาเอาเอามะเขือเทศมาใส่
อ่าอันนี้ นี่มาไอ้ปลาทูกับอา
ใส่ไอติมให้แม่ <laughs> อามินดา
ข้าวโพด
มามินดาไม่เห็นกินมะเขือเทศตัวเองอ่ะตัวเองเอามาตกแต่งอ่ะ <laughs> อ่า อือหือ อร่อยไหมจ๊ะพี่เชอมีอันนี้รสมันเบอร์รี่ค่ะ
แม่ก็เหมือนกับอันนี้
อ่า
ใช่ใช่อันนี้ลูกมันนะคะเนี่ย
แล้วก็ชิมก่อน
ลูกมันเบอร์รี่ แล้วเขาก็เอามา
แม่แล้วก็ชิมก่อน
ใส่ไอติม ได้ค่ะ
ของแม่นะเนี่ย
อืมของแม่แต่แม่ให้ลูกกินได้กินเลย
อ้าว
อืม
ก็ของแม่ก็แม่ก็ต้องกินแม่
<laughs> ได้โอเค
ทูปลาทู
กิน
โอเค
ปลาทู
เอ้ยเอ้ย
โอเคเฮ้ยขอบใจจ้า
ที่มันจะ
ตอนนี้สองสาวกินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
ไป มินดาเดินนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> เก่งมาก